สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิไปกำจัดศัตรูพืชกัน แม่มีอุปกรณ์ มีน้ำยาไปกำจัดศัตรูพืชคือหยังแม่
ยาสูบ
ไหน
ยาสูบแช่แช่ใส่น้ำ
เอายาเอาเส้นยาสูบไปแช่ใส่น้ำแช่จักคืน
แช่หลายคืนเนี่ยสามสี่คืนพู้นแหล้ว
สามสี่คืน แล้วก็เอามากรองเอาน้ำมันไปพร้อม
อืม ไป
ไป
ฉีด
เพราะว่าบ้านเรามีพวกแมลงมาแทะกินใบมัน ซึ่งเฮ็ดให้มันบ่ได้
นี่ นี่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 
ผลทางการเกษตรพู้นเดะ
นี่ นี่
เอา
นี่
อันนี้คือต้นใบหม่อน
ฮะ
พู้นน่ะเห็นบ่
สับหลาบอยู่
สาบลาบอยู่อันนี้คือหนอน หนอนต้นใบหม่อน
นอนตัวตืด
แม่ก็จะฉีดเข้าไปทุกใบ แม่จะฉีดเข้าไปทุกใบ นี่จะเห็นได้ว่ามีตัวหนอนพู้นน่ะ มันกินใบจนแบบใบดำใบตายใบเสียไปเลย กรอบไปเลย แม่ก็จะฉีดทุกใบ หนอนตัวน้อย
มันหาก็บอก
ๆ มันหากระบอก มาเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่
พี่พี่ไข่มันน่ะสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เออ
ไข่มันก็มีนี่
ไข่มันก็มี
นี่ไข่มันแต่ละไข่มัน
ไหน
มันจะโตมัน
ไหนแม่
จะเสียว่าไข่มันน่ะ
เอานั่นไง เห็นว่าโตมันอะ โตหนอนอะ
ไหนละไข่น่ะ
อืม ฝนกลับปล่อยๆหน่อยนึง
จะใส่พวกไข่มันกูปกติเห็นไข่มันอยู่
เดี๋ยวสิลองฉีดไปเบิ่งแต่ว่าแม่ฉีดได้หลายมื้อละ เบิ่งว่ามันมันได้ผลบ่
อืม ได้ผลอยู่
ได้ผลอยู่แม่นบ่
อุ้ยขาสีเกเดอยู่อืมบัดนี้ก็มันขูลงนี่ก็เอา
แม่ เรื่องกำจัดศัตรูไว้ใจ
เอา เอาผงซักผ้าเทลงจวกลงไปมองทางใต้บ่ต้องให้มันเหลีย
อ่า เออ ไปสีใส่ได้อีกบ่เนี่ย
บัดนี้เอาผงซักผ้าเทใส่บัดนี้
อ่า
บ่ให้มันเหลียหรอแล้วมันขูลงตารางมันก็สิไปได้
อืม
ก็ต้อง นี
โอ้
่
น้ำไหลไปแล้ว
นี่
อ่า
ไปเลย
ไปเลย <laughs> น้ำไหลไปละ น้ำไหลลงร่องไปแล้ว เอาน้ำไหลลงร่องไปแล้วแม่ เออ
ไม่กดเข้าไปเลย
เอายกไป
ไม่ไหล
เออ เดี๋ยวมันไหลลงร่องเห็นปะมันไหลไปละ อืม
วันนี้สิขาถังไว้
วันนี้สิมารอเบิ่งกันว่า มันสิเซามาเกาะบ่